สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ภาพแรก มาจากช่อง ป้าบุหลันครับ เป็นคลิปที่ทนายจำเลย พูดถึงเนง ที่เข้าไปฟังการพิจารณาคดีในศาล ไม่น่าเชื่อนะครับว่า คนอย่างเนงยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ สายอวยจำเลย มอดอ สตอรี่ จะกล้าสวมเสื้อเป็นทีมทนาย และเข้าไปฟังการพิจารณาคดีน้องชมพู่ ทั้งที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอวิจารณ์ตรงๆเลย หน้าด้านมาก เป็นผม ผมไม่กล้า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ายังไง ฝ่ายโจทก์ เขาก็ต้องจำคุณได้ คุณเป็นยูทูบเบอร์คุณไม่ใช่ญาติคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีเลย สุดท้ายคุณก็ถูกจับได้ในศาลจริงๆ ที่ผมบอกว่าไม่น่าเชื่อเพราะเหน่งมีการศึกษา เรียนมหาวิทยาลัยของรัฐ ติด1 ใน 3ของมหาวิทยาลัยชื่อดังของไทย เหน่งผ่านการเป็นอาจารย์มา ผ่านการทำงานที่ต่างประเทศมา คนมีการศึกษา เคยผ่านการใช้ชีวิตในประเทศพัฒนามาแล้ว สิ่งเหล่านี้น่าจะหล่อหลอม ให้เหน่ง มีความคิดใช้สติไตร่ตรองก่อนจะทำอะไร ได้ดีกว่านี้ นี่มันเป็นเรื่องน่าละอาย เสียมารยาทมากๆผมจำได้ว่า มีครั้งหนึ่ง ยูทูบเบอร์สายจำเลยนี่แหละ สวมเสื้อตราสำนักงานทนาย และอ้างเป็นทีมงานทนาย ติดตามทนายเข้าไป ฟังการพิจารณาคดี แล้วถูกตำหนิมาแล้ว แต่ยูทูบเบอร์สายอวยคนนั้น ผมไม่ได้แปลกใจ ที่เขาทำแบบนั้น เพราะเขาเป็นพวกตลาดล่าง คำพูดของเขา ดูก็รู้ เรเวลไหน ส่วนเน่งเมเด คุณไม่ได้เรเวลเดียวกับยูทูบเบอร์คนนั้น มิใช่เหรอครับ หรือว่าผมเข้าใจผิดมาตลอด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อย่าลืมนะครับ คนมีการศึกษาติดในคุกก็เยอะแยะ การศึกษาต้องมาคู่กับความดี ถึงจะน่ายกย่องครับ เอาง่ายๆ ไม่รู้จักกาลเทศะ อีกอย่าง เฟือก คนนี้ล่ะคัดกรอง พวกใกล้ชิดจำเลยออก นายใหญ่ตัวจริง ของจำเลย ทั้งแสบทั้งคันอีกแล้ว คำด่าคุณสัน ไม่ต้องใช้คำหยาบก็แสบได้ถึงสวง ฮ่าฮ่าฮ่า ผัวเมียคู่นี้ใครด่ายังไง ก็ไม่สะเทือน ซึมซับความหนา มาจากฝั่งนั้นแล้วค่ะ เงินตัวเดียวที่ทำให้คน บางคนสามารถ ขายศักดิ์ศรีของตัวเองได้ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่เลยครับพี่ การศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆอย่างน้อย ควรจะมีมารยาทและให้เกียรติฝ่ายโจทก์บ้าง คนเราให้มีการศึกษาสูงแค่ไหน แต่ไม่มีความคิดที่ดี ก็แย่ ช่างหน้าด้านจริงๆไม่แปลกครับประชาชนสามารถเข้ารับฟังได้ ตอนนี้สถานการณ์โควิดจำกัดคนเข้าฟัง ต้องขออนุญาตก่อน ช่างหน้าด้าน ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับคดี พฤติกรรมแย่มาก น้ำนิ่ง ไหลลึกเชียวนะ คนสนิทจำเลย การศึกษาไม่ได้บ่งบอกว่า คุณมีคุณธรรมเสมอไป ให้ยูทูบเบอร์คนสนิท ไม่มีส่วนร่วม เน่ง เข้าไปรับฟังได้เหรอ ศาลจังหวัดนะ ไม่ใช่นาดงดอก กล้าพูดกล้าทำจริงๆเนาะ ไปเรียนมาใหม่ ก็คงต้องมีอายุถึง150 ปี จ้า สภาพ พวกทนายขี้อวด ขี้โอ ปุโถ ฉะไหน หน้าจำเลย หดเหลือแค่2 นิ้ว เหมือนเล่นตลกในกลุ่มเฟซคลับตัวเอง คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด เขาเป็นยูทูบเบอร์ หรือเสมียนทนายกันคะ แถมนำเสนออย่างภูมิใจด้วยนะ มือฝามือซ้ายนะ VIP จริงๆ คู่มอดอทำได้ทุกอย่าง รายได้แต่ละเดือนมหาศาล ถูกทุกคำพูด เห็นแก่ผลประโยชน์ เห็นผิดเป็นถูก เคยได้ฟังเขาอยากมีลูก แต่เข้ามาเกี่ยวพันกับคดีเด็กเสียชีวิต บาปกรรมจริงๆ เงินมันทำให้พวกขาดความเป็นมนุษย์ได้ ขนาดนี้ เรื่องนี้ยังทำแล้ว เรื่องอื่นล่ะ น่าคิด นี่คือบทเรียนของเจ้าหน้าที่ศาล ก่อนให้เข้า ต้องไม่ให้พกโทรศัพท์ ต้องตรวจทุกคน ให้มีความผิดติดคุกไปเลย คนพวกนี้ มันมีความถูกต้องเสียเมื่อไหร่ล่ะ มันทำอะไรได้ตามอำเภอใจ เหมือนหัวหน้าเผ่า คดีมันจึงเยอะแยะ